วันที่ 20 เมษายน 2566 ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 21 นาที ราคาปรับขึ้น 150 บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 32,350 บาท ขายออกบาทละ 32,450 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 31,760 บาท 20 สตางค์ ขายออกบาทละ 32,950 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึงรับซื้อ 16,225 บาท ขายออก 15,880 บาท 10 สตางค์ ทองรูปพรรณ 2 สลึงรับซื้อ 15,713 บาท 34 สตางค์ ขายออก 16,475 บาท ทองคำแท่ง 1 สลึงรับซื้อ 8,087 บาท 50 สตางค์ ขายออก 8,112 บาท 50 สตางค์ ทองรูปพรรณ 1 สลึงรับซื้อ 7,940 บาท 5 สตางค์ ขายออก 8,237 บาท 50 สตางค์ ทองคำแท่งครึ่งสลึงรับซื้อ 4,043 บาท 75 สตางค์ ขายออก 4,056 บาท 25 สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึงรับซื้อ 3,970 บาท 2 สตางค์ ขายออก 4,118 บาท 75 สตางค์ ราคาทองคำต่างประเทศ 1,994.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่ 34 บาท 35 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้ง